หลบแล้วไงต่อ
นี่ไง แล้วทำไมไม่ใช้ช้อนกลาง
โอ้
มีช้อนกลางมาทำไมไม่ใช้
แล้วไม่กลัวเต้สวนเลยไง
ทำไม
อ่ะสมมุติเต้ตักมาช้าๆมาช้าๆช้าๆสิโอ้โหนี่ฟืบอ่ะฟืบเต้หลบเห็นไหมเห็นเห็นเต้หลบไหม
ฮะ เออ
ฟืบได้ศอกกลับนี่
ฟางหลบทัน
เบ้าเบ้าตาหลุดไปแล้ว
ฟางหลบทัน
หลบยังไงเอาหลบ
ยังไงหลบ
ฟบฟืบ
นี่ไง
เต้หลบดิ พองี้ใช่ไหมเอาก้มหลบ ฟืบหลบเมื่อกี้ฟังต้องหลบใช่ไหม
เออ
ฟืบเอาแล้วก็กระแทกทางนี้
เออ
เต้หลบไง
อ่ะ
พอหลบฟืบ แล้วก็ถีบฟาง
เฮ้ย มึงถีบกูอีกแล้ว
เอาจังหวะไงจังหวะมันได้ จร
กูหิลบทัน
งๆ
กูต้องหลบทันก่อน
เอาเหรอ ได้ถีบไปแล้วไม่เป็นไรหรอก
โอ้โห
เอาเอาจะหลบยังไงเอาเมื่อกี้เต้ถีบเอาสมมติเต้ถีบ ฟืบ
นี่ไงฟังก็หลบอย่างนี้ไง
หลบแล้วไงต่อ
นี่ไง เออ
เอาหลบทันก็หลบทันโอเคได้สู้ฟังไม่ไหวหรอก
มึงสู้กูไม่ได้หรอก
ใช่
กูหลบทัน
ใช่ฟังเก่ง
กินดีๆช้อนกลาง
ฟังเก่งจะตายได้สู้ฟังไม่ไหวหรอก
เออใครมาเร็วๆหิวข้าวเล่นอยู่นั่น เอาช้อนกลาง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย